เจ้าแม่ทองคำจากจังหวัดนครนายก เทพสิงหนครจากกรุงเทพมหานคร เขตจอมทอง วัดบางขุนเทียนกลาง
เรือกทมเอาออก
ออกออกออกมาเลย
เอาละครับเรือทั้งสองลำออกมานะครับในนามของเรือดีจากกทมครับในนามของคู่ต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะตอนนี้เปิดแล้วครับเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทองคำกับสิงหานครสิงหานครเทพสิงหานครเรือกทมอัดเต็มที่แล้วขณะเดียวกันเรือนครนายกเรือนครนายกถ้าเป็นปริมณฑลของกทมก็ได้เอาละเว้ยเอาละเว้ยกทมถูกเรือนครนายกไล่อัดแล้วไล่อัดแล้วว่ายังไงใครอยู่ใครไปต่างคนต่างอัดต่างคนต่างไปต่างคนต่างบี้บี้แล้วจ้า
เอาละว่าต่างคนต่างไปต่างคนต่างบี้แล้วครับเจ้าแม่ทองคำแม่ทองคำเอาร่องน้ำได้ว่าอย่างไรจะบี้หนีทันหรือไม่ทันอย่างไรเอาละครับสิงหนครสิงหนครสิงหนครโยกเต็มที่แล้วโยกเต็มที่นครยกนครยกกับพอทบอัดบี้กันมาแล้ว
ว่าแล้วไม่รู้ว่าใครบี้ใครเพราะว่าล่องน้ำน้ำเงินได้ท่าได้ทีทำท่าจะฉีกหนีแต่จะหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทองคำกอดแล้วนายหัวเคาะนายท้ายเปิดตาคนตาเคาะตาคนตาเปิดระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วสิงหานครจามกำลังใจจากเขตจอมทองนั้นมามากมายอะทองคำพี่ปอนพี่ปอนส่งใหญ่แล้ววะพี่ปอนส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีกแล้วก็พี่หมาสิงหานครปล่อยพวนเข้าเส้น
เออ เข้าเส้นชัย
ชัย
The winner is เทพสิงหนคร from Blue Zone. 这轮的获胜者是เทพสิงหนคร。